อ้าวสวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราก็จะมานะฮะรีวิวรถตัดหญ้า เดินตามเรียกว่าเป็นรถตัดหญ้าวางลายหรือตัดให้สัตว์หรือตัด ในสวนในอะไรได้หมดนะครับมันก็นะฮะเป็นจานกลม ตัวนี้นะครับ เอาที่จานนะครับจานกว้างเก้าสิบเซนนะครับรวมใบมีดนะครับเขาเรียกว่าใบซับแรงนะครับถ้ามันเกิดมันโดนหินโดนอะไรมันก็จะพับแล้วมันก็จะม้วนออกมาเนี่ยครับ ความกว้างก็คือเก้าสิบเซนนะครับระยะ เป็นรุ่น บี เอ็ม เก้าสิบ นะครับตรงรุ่นเกียร์นะครับก็จะมี เกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์ถอยทีนี้มันจะมี low กับ high นะครับก็เท่ากับสี่เกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยนะครับ เครื่อง แปดจุดห้า แรงคูบูต้า โอ เอช วี นะครับยางก็จะเป็น สิบหก เจ็ดแปด นะครับตัวนี้เป็นยางเดิมครับดอกยังสวยนะครับยางอะไหล่บ้านเราก็มีขายนะครับแล้วก็แฮนด์สูงก็จะปรับได้อยู่ห้าระดับนะครับตามความสูงความเหมาะสมของคนตัดแล้วก็มีบีบเลี้ยวซ้ายขวานะครับเพราะว่ารถแบบนี้ล้อมันจะไปคู่นะครับเป็น diff lock อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยกตัวเดินตัวนี้เป็นยกใบมีดอ่า ลองดูนะครับทีนี้ความเร็วนะครับเราจะเลือก low หรือ high ก็ดูที่หน้างานเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็จะตัดได้ทั้งหญ้าแพงโกล่าหญ้าที่หนาๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีกาดนะครับกาดกันหญ้าแล้วก็ใส่ผ้าใบให้นะครับหรือ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดอยากให้มันสูงขึ้นก็ ขยับตัวลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งมันจะขยับได้สองระดับนะครับ นะ ก็ลองลองเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ ยกใบมีดก่อนนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เดิน นะฮะละเอียดเลยครับ หรือจะเดินเกียร์สองก็ได้ครับ ทีนี้พอรอบมันเร็วนะเรียนตัดเบียร์แล้วก็ใช้เกียร์หนึ่งนะฮะ รอบช้านะครับ เห็นไหมฮะ เอ๊ มามีดลงครับ นะเกียร์ นะ เกียร์สองไวครับ หนึ่ง เนี่ยแหละครับก็คือความเร็วแล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับถ้ามันเป็นทางตรงเราก็ใส่เกียร์สอง high ตัดได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเวียนตามโคนแล้วก็ใช้เกียร์หนึ่ง high นะครับหรือว่ารถมาก็เป็น low ก็ได้ครับอ่า แล้วก็กำลังเครื่องแปดแรงอ่ะยังไงก็เหลือๆครับเห็นนี่ว่า เอ่อ ถามว่า ดีกว่าไบคอปเตอร์ตรงที่ว่ามันเป็นจานกลมมันก็เหมือนกับเครื่องเหวี่ยงก็คือจะสู้ได้ทุกอย่างครับ แนะนำครับ อ่าแล้วก็เดิมๆนะผมขายเดิมๆ ไม่ได้ทำสีคือผมไม่ได้พ่นสาดสีทับความเป็นสนิมนะครับคือเราก็เห็นแบบว่าเออมีสนิมตรงไหนก็ลูกค้าตัดสินใจแล้วนะครับว่ารับในสภาพเดิมญี่ปุ่นก็ซื้อนะครับหรือว่าชอบทำสีก็ต้องไปดูที่อื่นนะครับเพราะว่าเราเน้นสีเดิมนะครับยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเราที่ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ครับ